เฮ้ยมึงทำเชี่ยอะไรวะ
ไม่ได้ทำจะบอกมันทำไมว่าเดี๋ยวมันรู้
ทำอะไรของมึงวะ มึงแกล้งกูกันเหรอเนี่ย
ไม่ได้จะแกล้ง
อะไร
นอนไปนอนไปนอนไปนอน
เฮ้ยแล้วมึงเตะบอลปะ
ไม่เตะอะ
ฮะ
ไม่เกี่ยวเข้าไปเลย
เฮ้ยไม่ต้องมึงเข้าห้องมาเลยเข้าห้องมาเลย
อะไรมึงไม่เตะบอลเหรอ
เออ
ที่เดิมปะเนี่ย
เออ
นึกไม่ว่างเหรอ
เอาแล้วมึงจะถามทำไมที่เดิมเปล่า
กูอยากรู้เฉย
อ๋องั้นกูไปก่อนนะเออ
ไปเหรอเออเจอกัน
อ้าวนายปราณวันนี้แปลกนะ ทำไมวันนี้เข้ามาเองได้ล่ะมีอะไรเปล่า
คือ อาจารย์ผม ขอโทษครับ
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ผมอยากจะขอโทษอาจารย์ที่ผ่านมาที่ผม ขอ
อ่ะไม่ต้องพูดแล้วครูเข้าใจป่าน ป่านรู้ไหมครูรู้นะในใจป่านเนี่ยคิดอะไร ครูดีใจนะคะที่ป่านสำนึกผิดได้ใช่ไหมครับ นะคะป่านสำนึกผิดได้ที่จริงแล้วสิ่งเหล่านี้ มันเหมือนทำยากแต่จริงๆแล้วมันทำไม่ยากเลย ตอนนี้ป่านของครูก็ทำได้แล้วสำนึกผิดได้แล้วในใจเนี่ย ป่านอาจจะมีความนึกคิดอะไร ที่ฟังครูแล้วรู้สึกเบื่อ อยากฟังอยู่หรือเปล่า เอาเก้าอี้มานั่ง
แม่ครับ ที่ผ่านผมขอโทษครับ ผมรักแม่นะครับ
แม่ก็รักป่าน
แม่ครับผมขอโทษ ที่ผ่านมาไม่น่าทำให้แม่เสียใจเลยครับ ที่ผ่านมาผมขอโทษครับ ขอโทษที่ผมไม่เข้าใจแม่ครับ ผมไม่น่าทำให้แม่ร้องไห้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แม่รักป่านนะ แม่รักป่านป่านทำอะไรแม่จะให้อภัยป่าน
ขอโทษ
อยากป่านอย่าทำอย่างนี้อีกนะลูก
ผมจะเป็นเด็กดีครับสัญญา ผมจะเป็นเด็กดี ผมจะเป็นเด็กดี
หนู แม่รักป่านนะลูก
ครับผมสัญญา ผมรักแม่ครับ
อ้าวในป่าน เธอไปที่ห้องพักครู นะครับหยิบสมุดมาให้ครูด้วยครูลืมสมุดเดี๋ยวครูเอาตรงนี้นะครับ
ครับผมได้ครับ น5
ป่านเธอเป็นอะไรอ่ะหือ
ทำไมอาจารย์ไม่บอกผมว่าอาจารย์จะดูอะไร
ทำไมอ่ะ อ๋อถ้าครูบอกเธอเนี่ยเธอเห็นว่ามันใกล้สอบแล้วพอบอกแล้วเนี่ยเธอก็จะคิดมาก
แล้วมันไม่เกี่ยว
ถ้าครูบอกแล้วเธอก็จะเป็นแบบเนี้ยครูก็คิดว่าครูรอให้เธอสอบเสร็จก่อนแล้วค่อยบอกเธอ
แต่
เอาละนะถึงจะบอกช้าบอกเร็วก็เหมือนกันแหละป่านป่านฟังครูนะครับ ใน ชีวิตของป่านเนี่ย ผ่านอะไรต่ออะไรมามากมาย ได้ประสบการณ์เยอะแยะนะคะ ป่านเนี่ย ดีขึ้นมาขนาดนี้ ครูภูมิใจและพอใจในตัวเธอมากแล้วรู้ไหมป่าน
ครับผม
นะคะสิ่งที่ป่านจะคิดต่อไปก็คือป่านจะทำยังไงให้สอบได้คะแนนดีๆ ให้มีอนาคตป่าน ต้องสนุกกับเพื่อนๆนะคะทำตัวเป็นเด็กที่มีความสุขกับการเรียน มีความสุขกับการเล่นนะคะ แล้วก็นึกถึงคุณแม่ นะคะท่านนึกถึงป่านและดีต่อป่านเสมอแค่นี้ครูก็พอใจแล้วนะป่าน ป่านสัญญานะลูก
ครับ
ว่าป่านจะเป็นคนดี
ผมสัญญาว่าผมจะเป็นคนดี ผมและผมก็ อยากจะขอโทษอาจารย์ที่ ผมทำตัวไม่ดีแล้ว ก็ ไม่เข้าใจอาจารย์นะครับ
ก็อย่างที่พูดแหละ ครูอยากเห็นป่านมีอนาคต ครูคิดว่าป่านทำได้ เพราะขนาดนี้เนี่ยมันได้พิสูจน์ให้ป่านเห็นให้ครูเห็นแล้วว่าป่านทำได้ แล้วป่านทำได้ดีด้วยนะคะ ครูก็ขอให้ป่านสนุกกับการเรียน เอาเกรดดีๆ เกรดสวยๆ งามๆ มาอวดครู แล้วก็เอาอนาคตที่สวยหรูให้ครูชื่นใจไปเข้าห้องเรียนเถอะป่านไปไม่ต้องคิดอะไรมาก เหลือเวลาอีก 3 นาที 10 วินาที ครูมีสิ่งหนึ่งอยากจะบอกนักเรียนสุดท้ายนี้ค่ะนะคะว่า จากภาคเรียนนี้แล้ว ครู ยื่น Early Retire ครูจะไปอยู่ต่างประเทศไปอเมริกา นะคะ แล้วก็สิ่งที่ครูสอนนักเรียนไป นะคะ อยากให้นักเรียนจำไว้ อะไรที่เป็นดีๆ เก็บไว้เป็นที่สอนคติสอนเป็นคติสอนใจของเราโอกาสนี้ครูขอลานักเรียนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิด
เดี๋ยวแล้วไปไหนต่อดีวะ เดี๋ยวแล้วไปไหนต่อดี สอบเสร็จ เอ้า อ้าวตัวจริงด้วย
มึงอะ จะไปไหน เหี้ยใจเย็น
ไม่รู้อ่ะว่าไปดูไอ้นี่อ่ะอื่นๆอีกมากมายกัน
สอบเป็นแล้ว
ไปดูอื่นอีกมากมายกัน
ไม่ว่างว่ะเชี่ย ลงไปดูหนัง
เออแม่ง
เชี่ย ข้อสอบไม่ง่ายปะ เฮ้ยไปก่อนนะเว้ยดูหนังกับแฟนแม่ว่ะ
เฮ้ยกระเป๋ามึงอ่ะ
ปัน
กระเป๋า
ทดสอบทดสอบทดสอบ
สวัสดีค่ะปาน
สวัสดีครับอาจารย์
เป็นยังไงบ้างคะผลการสอบของเธอ
ยังไม่ได้เปิดเลย <laughs> ตื่นเต้น <laughs> ก็รอคุยกับอาจารย์เสร็จนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดแล้วอาจารย์อยู่ไหนนะครับเนี่ย
อยู่บนรถค่ะ อย่าลืมนะป่านป่านสัญญากับครูเอาไว้ แม่ป่านรักป่านมาก
ครับผม
ป่านคือดวงใจของแม่ทีเดียวนะครับ อย่าใช้อารมณ์กับแม่ ป่านต้องเป็นเด็กดีของแม่ แล้วก็มีอนาคตที่ดี อย่าลืมนะคะ ครูกลับมา ป่านของครูจะต้องเป็นป่านที่มีอนาคตที่สดใส อาจารย์ก็รักป่านมากเหมือนกันครับ
ครับผมก็รักอาจารย์เหมือนกันครับก็ขอให้อาจารย์โชคดีในการเดินทางนะครับแล้วก็อย่าลืมติดต่อผมทางเมลนะอาจารย์
เออป่าน คะแนนเธออะ มีเซอร์ไพรส์นะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมเปิดดูครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
หากถามเธอตรงๆว่าเธอรักเหตุใดใครตอบได้ไหมเหตุใดรักยังยืนเหตุใดที่รักเรากลับกลายเป็นของ
พอสักทีเถอะ พอสักที พอไม่ได้ละ
ฉันกำลังจะแพนให้เธอก็มาเล่นดูเนี่ย
มากมาย เด็กนี้ไม่ยอมเรียนโดดเรียนเพราะเหตุใดลองตอบกันไหม เหตุไปเพราะใจเบ่ง แม่ให้ไปขายของครูสอนไม่ดีเองเด็กรักเป็นนักเลง อื่นอีกมากมายอื่นอีกมากมา
คะแนนของ
ยอีกมากมา
ซีน 10 take 7 3 3 2 1 action
ย อาจจะจริง เราเห็น
เฮ้ย วันนี้มันเป็นไรวะ
เพื่อใจไว้
ขออยู่คนเดียว
จะบ้าปะ
ที่ยังไม่เห็น
ไปไหนอะพวกกูต้องไปด้วย
ไม่ต้องเลยพวกมึงก็ไปเรียนไป
ต้นไม้จะงามดี
เฮ้ย มันไม่ใช่แล้ว
ไม่มีผลดอกไร
มึงโดดอะ
ครวญแต่งดินไว้
มึงไม่เคยไล่กูเลย พวกกูเลยนะเว้ย
ใส่ใจทุกเช้าค่ำ
อ้าวคัดทำไมอ่ะ
เพิ่มดินผสมปุ๋ยให้น้ำที่ชุ่มช่ำเด็ดทิ้งที่ใบดำอื่นๆอีก
ซีน 2 take 2 ช็อต 1 3 2 1 action
นักเรียนคะวันนี้ก่อนกลับบ้านยกเก้าอี้ขึ้นวางบนโต๊ะด้วยนะคะแล้วเวรทำด้วยค่ะปาน
มากมาย
ไม่ฟังครูเลยนะ ถ้าไม่สนใจฟังก็ออกไปนอกห้อง อย่ารบกวนสมาธิเพื่อนทำให้เพื่อนต้องเสียสมาธิไป นักเรียนของครูคะเดี๋ยวคาบต่อไปเรียนชั่วโมงของครู
หากเขาเป็นคนเลว ที่เลวนั้นจากใด
แต่ตอนนี้เราจะคุยกันเรื่องโอท็อปนิดหนึ่งโอท็อปของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
คำตอบมีไว้ ต่อไปก็คงอื่น อาจเลวเพราะแสนเข็ญ หยาบช้าเพราะคมคืนเหตุนำนั้นพันหมื่น
แล้วนักเรียน
อื่นๆอีกมากมายอื่นๆอีกมากมายอีกมากมายมากมายมากมายที่ไม่รู้ อาจจะจริง
ถามแม่แล้วแกก็วิ่งเล่นธุระไม่เห็นเป็นไรเลยป่าน
เราเห็นอยู่ เพื่อใจไว้ ที่ยังไม่เห็
อีกมากมายอีกมากมายมากมายมากมายอีกมากมายมากมายมากมายอีกมากมายอีกมากมายมากมายมากมายอีกมากมายอีกมากมายมากมายอีกมากมายอีกมากมายมากมายอีกมากมายอีกมากมายมากมายมากมายอีกมากมาย